สวัสดีครับ ผมชื่อเซนวิทย์ ชื่อเด็กชายพงกรกงชุม อายุ สิบสอง ปีครับ ผมเป็นแกนนำของกลุ่มลูกชวาปราบครับสำหรับโครงการลูกชวาปราบสืบสานตำนานกลองยาวของหมู่บ้านดินนา พวกผมได้ตั้งใจที่จะสืบทอดกลองยาวในหมู่บ้านชุมชนของผมครับ โดยกิจกรรมที่ผมทำนะครับ เริ่มต้นจากการมาเรียนรู้กับผู้สูงอายุในชุมชนครับ หลังจากนั้นพวกผมได้มารวมตัวกัน เพื่อที่จะฝึกซ้อมที่ สถาบันการเงินของชุมชนบ้านดินนาร่วมกับผู้สูงอายุครับพวกผมได้มีโอกาสที่จะไปตีกลองยาวกับผู้สูงอายุในชุมชนและพื้นที่ต่างๆครับ นอกจากนั้นพวกผมยังภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนสำคัญในอนาคตของหมู่บ้านดินนานี้ครับ
ครับสำหรับที่มาของ กิจกรรมสืบสานตำนานกลองยาวบ้านดินนานะครับอันนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากกลุ่มเด็กๆนะครับในชุมชนซึ่งซึ่งเป็นเด็กในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยเขามองเห็นว่าในในหมู่บ้านเนี่ยจะมีกลุ่มชมรมที่เรียกว่าชมรมตีกลองยาวอยู่นะครับซึ่งก็จะมีผู้ปกครองอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็เป็นผู้สูงอายุแล้วเขามองเห็นว่ากลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะครับไม่สามารถที่ทำกิจกรรมตรงนี้ต่อได้เนี่ยก็อาจจะทำให้กิจกรรมตรงนี้เนี่ยสูญหายไปได้นะครับเด็กๆนะครับก็เลยมองเห็นว่าอยากที่จะสืบทอดนะครับแล้วก็ที่จะสืบสานกิจกรรมตรงนี้ต่อไปในเรื่องของการตีกลองยาวนะครับก็เลยรวมกลุ่มนะครับที่จะนำเสนอกิจกรรมตรงนี้แล้วสิ่งที่ได้กลับมาอีกหนึ่งอย่างนะครับจากการทำกิจกรรมตรงนี้ก็คือการทำให้ช่องว่างระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยมันเชื่อมต่อได้ได้แนบชิดมากขึ้นนะครับเพราะเท่าที่สังเกตเองเนี่ยทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีช่องว่างในเรื่องของการทำกิจกรรมอยู่แต่พอมีกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเข้ามาช่วยเสริมทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยใกล้ชิดมากขึ้นนะครับทำให้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักกันได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นครับ
เด็กได้มาจับกลองยาว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากเพราะว่ามันได้สืบต่อต่อต่อไปผมก็สืบต่อมาตีแล้วเราก็ต่อสืบต่อได้ลูกหลานต่อต่อไปแล้วซึ่งได้ไปได้จ่ายครับเกมกีฬาต่างๆไม่ว่ากีฬาโรงเรียนนี่ก็คือเด็กได้จ่ายเอากลองยาวนี้ไปได้จ่ายเมื่อเด็กเดี๋ยวขี่รถไปขี่รถมาตอนนี้ก็มันก็เบาไปคลั่นเนี่ยเพราะว่ามันมามาก็มาจุดตรงนี้คือเราได้อยู่ไกลหูไกลตาของผู้ใหญ่ๆคนใหญ่ๆที่ว่า อยู่ไกลๆบ้านลูกหลานเองจากที่เด็กได้ประโยชน์กับส่วนมากก็คือมันจะได้ประโยชน์ในทางที่ว่าคือได้ออกกำลังกาย ได้เรียนรู้ จะสืบต่อต่อไปแล้วถึงกับมันไม่ได้ไปเที่ยว เล่นเรื่องต่างๆนะคือเด็กมันได้ได้มาอยู่กับกับคนใหญ่ๆ
ในส่วนของ กลองยาวก็เป็นสิ่งที่ทางชุมชนดินนาเนี่ยเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของชุมชนนะคะที่มีการทำกันมารุ่นต่อรุ่นตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและเด็กๆในโรงเรียนซึ่งเป็นบุตรหลานก็จะเห็นถึงวัฒนธรรมที่ทำกันมานี้อยู่ตลอดตัวเองก็เลยมีความคิดว่าการที่เด็กซึ่งเป็นเยาวชนที่จะโตขึ้นไปในอนาคตเนี่ย ได้ใช้เวลาอยู่กับการที่เขาอยู่กับสิ่งเดิมๆที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กสมัยนี้โดยปกติเด็กเขาจะไปอยู่กับโทรศัพท์กับเกมคอมพิวเตอร์นะคะถ้าหากใช้เวลาในช่วงนี้มาอยู่ด้วยเด็กจะไม่ไม่ทอดทิ้งวัฒนธรรมเดิมแล้วออกไปอยู่ในชุมชนอื่นๆที่นอกเหนือออกไปนะคะจากนั้นพอเด็กเริ่มมีความชำนาญ ประกบกับผู้ปกครองได้ช่วยในช่วงแรกๆเขาก็จะสามารถที่ออกไปนำเสนอในส่วนของชุมชนต่างๆได้ค่ะ